แยกกษัตริย์ศึกนะครับ ข้ามคลองผดุงกรุงเกษม เลี้ยวขวาก็จะเข้าตลาดโบเบ โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับฝั่งขวา ตรงนี้นะครับ มีกำแพงด้านขวานะครับ แยกนพวงศ์ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง BaoRin บรรยากาศถนนหนทางนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนหลวงนะครับ มุ่งหน้าไปวรจักร ซอยมังกรนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นวัดเทพศิรินทร์นะครับ ห้าแยกพลับพลาไชยนะครับนี่ยาหอมปราสาททอง <laughs> ถนนหลวงนะครับ นี่แยกโรงพยาบาลกลางนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไป เยาวราชนะครับนี่ผมก็ตรงไป หัวมุมซ้ายนะครับโรงพยาบาลกลางนะครับ นี่ก็คือแถววรจักรนะครับนี่ เลี้ยวซ้ายก็จะไปคลองถมนะครับถนนวรจักรนะครับ แยกวรจักร นี่ครับ คลองถมนะครับนี่ถนนวรจักร บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ แถวตลาดคลองถมนะครับยามเช้า เช้าวันอาทิตย์นะครับ โอ้โหถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คึกคักมากเลยนะครับวันอาทิตย์ เช้าๆนะครับผมก็เคยมาเดินเที่ยวนะครับของขายเยอะนะครับ ตอนนี้เขาจัดระเบียบใหม่นะครับ ของขายก็น้อยลงนะครับ นี่ครับ แถวคลองถมนะครับแยกวัดตึกนะครับข้างหน้านี้ ใกล้ๆกันนะครับกับเยาวราชสำเพ็ง ตรงไปก็จะไปขึ้นสะพานปกเกล้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปฝั่งวงเวียนใหญ่ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ แยกวัดตึกนะครับ เลี้ยวขวาเราก็จะไป พาหุรัตน์ ไปคลองโอ่งอ่างนะครับ นี่ครับแยกวัดตึกนะครับ ร้านทอง แถวนี้มีขยะ ตรงไปก็จะไปวงเวียนใหญ่นะครับ ภาพก็จะ สู้แสงนิดหนึ่งนะครับ ก็พาเพื่อนๆพี่น้องนะครับหลายๆท่านนะครับนั่งรถเที่ยวไปด้วยกัน ดูบรรยากาศกรุงเทพยามเช้านะครับ สำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ คิดถึงกรุงเทพนะครับให้เข้ามาดูช่อง BaoRin นะครับ รับรอง หายคิดถึงเลยนะครับนี่สะพานปกเกล้านะครับ ข้ามไปวงเวียนใหญ่ สวนลอยฟ้านะครับนี่ สำหรับวันนี้ก็จะขอจบไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันครั้งต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง BaoRin ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ